สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มาดูตัวชี้วัดครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หก ข้อ เจ็ด หาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ วันนี้นะครับเป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละกันนะครับ หนึ่งในกรณีที่ไม่มีวงเล็บเราจะหาได้อย่างไรมาดูกันนะครับ ให้เรานะครับหาผลลัพธ์การคูณหรือหารก่อน ทำจากทางซ้ายไปทางขวา และค่อยหาผลลัพธ์การบวกหรือลบทีหลังนะครับโดยให้ทำจากทางซ้ายไปทางขวาเช่นเดียวกัน ก่อนอื่นครับเรามาทบทวนการบวกลบคูณหารระคนของจำนวนนับในกรณีไม่มีวงเล็บกันก่อนนะครับเรามาดูตัวอย่างกันครับ ห้าลบแปดคูณสองหารสิบสี่เท่ากับ ขั้นตอนแรกครับ กรณีไม่มีวงเล็บครับตรงนี้มีการลบการคูณการหาร เวลาทำครับให้ทำการคูณหรือหารก่อนครับทำจากทางซ้ายไปทางขวา การบวกการลบทำทีหลังนะครับแต่ว่าตรงนี้ครับตัวแรกคือลบครับไม่ต้องสนใจเลยนะครับต่อไปดูการคูณครับเจอการคูณก่อนใช่ไหมครับแปลว่าขั้นตอนแรกให้ทำแปดไปคูณกับสองก่อนครับ ตัวเลขอื่นๆแล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับก็จะได้ตรงนี้ห้าลบ แปดคูณกับสองก็จะได้สิบหกแล้วก็หารสี่อยู่เหมือนเดิมครับตัวด้านหลัง ต่อไปครับเมื่อเราทำตรงนี้เสร็จแล้วครับจะเหลือการลบกับการหารสองตัวแล้ว นะครับถ้าเหลือการลบการหารครับไม่มีวงเล็บเราต้องทำการหารต่อครับการลบทำทีหลัง เครื่องหมายเท่ากับครับ ห้าครับกับลบดึงลงมาก่อนนะครับก็คือให้นำสิบหกไปหารกับสี่ครับก็คือเป็นขั้นตอนที่สองครับก็คือนำคำตอบของตรงนี้ครับขั้นตอนที่หนึ่งไปหารกับสี่นะครับจะได้ขั้นตอนที่สอง ก็จะเหลือสี่ ต่อไปครับเท่ากับวางตรงกัน ขั้นตอนสุดท้ายครับเราจะเหลือห้าลบกับสี่ก็คือห้าตัวนี้ครับก็คือขั้นตอนที่สามให้นำห้าตัวนี้ครับไปลบกับคำตอบของขั้นตอนที่สองครับก็จะเหลือหนึ่ง พอเข้าใจไหมครับถ้าไม่มีวงเล็บครับให้ทำการคูณหรือหารก่อนแล้วก็บวกลบทำทีหลังทำจากซ้ายไปขวานะครับเจอตัวไหนก่อนทำตัวนั้นก่อนนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปครับ สิบห้าหารสามบวกสามสิบสองหารแปดเท่ากับ สังเกตดูว่าตรงนี้ครับมีการหารตัวหน้าการบวกและการหารครับ ก่อนอื่นครับขั้นตอนที่หนึ่งให้เราทำการหารตัวหน้าก่อนเลยครับก็คือสิบห้าหารกับสาม แล้วก็ขั้นตอนที่สองครับให้ทำครับ สามสิบสองหารกับแปด ตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกนี้ทำหลังสุดเลย อยู่ขั้นตอนที่สามนะครับ หมายความว่าตัวแรกครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือสิบห้าหารสามก็จะได้ห้าเครื่องหมายบวกขั้นกลางครับ สามสิบสองหารแปดครับก็จะได้สี่ ต่อไปครับเครื่องหมายเท่ากับ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สามครับให้นำคำตอบของขั้นตอนที่หนึ่งไปบวกกับขั้นตอนที่สองก็จะได้ตรงนี้ครับห้าบวกกับสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับเก้า อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ห้าลบสามบวกแปดหารสี่ ตรงนี้สังเกตดูแล้วนะครับว่ามีเครื่องหมายลบบวกแล้วก็หาร เท่ากับครับเราต้องทำการหารก่อนครับเพราะไม่มีวงเล็บนะครับต้องทำการคูณหรือหารก่อนครับบวกลบทำทีหลังข้อนี้มีการหารครับทำการหารก่อนเลยตัวด้านหน้านี้นะครับห้าลบสามบวกนะครับเรามาใส่ได้เลยครับแปดไปหารสี่ครับก็จะเหลือสองครับ เครื่องหมายเท่ากับครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็จะเหลือลบกับบวกแปลว่าเราต้องทำการลบก่อนก็คือทำห้าลบกับสามก่อนก็คือตรงนี้ครับ เป็นขั้นตอนที่สองก็คือนำห้าไปลบกับสามครับ ก็จะเหลือสองแล้วก็บวกสองตรงนี้ครับตัวหลังดึงลงมาก่อนนะครับ เท่ากับและขั้นตอนสุดท้ายครับก็จะเหลือเครื่องหมายบวกตัวเดียวก็คือได้คำตอบของขั้นตอนที่สองนะครับไปบวกกับขั้นตอนที่หนึ่งก็จะได้ขั้นตอนที่สามเท่ากับสี่ เรามาดูตัวอย่างการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนนะครับ ตัวอย่างแรกเลยนะครับสี่เศษแปดส่วนเก้าลบสองเศษสองส่วนสามคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าหารเศษสิบแปดส่วนยี่สิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนวิธีทำก่อนครับ ตรงนี้ครับสังเกตดูว่าเป็นจำนวนคละเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละเหล่านี้ครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินให้หมดเลยนะครับสี่เศษแปดส่วนเก้าครับเปลี่ยนเป็นเศษเกินก็จะได้ เศษสี่สิบสี่ส่วนเก้าเครื่องหมายลบครับสองเศษสองส่วนสามก็จะได้เศษแปดส่วนสาม คูณ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าก็จะได้เศษหกส่วนห้าหารเศษสิบแปดส่วนยี่สิบห้าดึงลงมาเลยครับเท่ากับ ตรงนี้สังเกตดูว่ามีเครื่องหมายลบคูณหาร หมายความว่าเราต้องทำการคูณก่อนครับครูเก่งจะใส่วงเล็บให้ครับเพื่อง่ายแก่การแสดงวิธีทำครับต่อไปแล้วก็ดูครับว่าในวงเล็บตรงนี้ครับที่เป็นการคูณเราสามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ตัดได้ครับก็คือสามกับหกครูเก่งใช้แม่สามครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกตัดด้านล่างเขียนด้านล่างตัดด้านบนเขียนด้านบนนะครับมีไหมครับที่ตัดเศษกับส่วนได้ในวงเล็บครับที่เป็นการคูณ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ข้างบนก็จะเหลือแปดคูณกับสองข้างล่างก็จะเหลือหนึ่งคูณกับห้าใช่ไหมครับ ดังนั้นครับตรงนี้เท่ากับสี่สิบสี่ส่วนเก้าเราก็เอามาเขียนก่อนครับเครื่องหมายลบ ในวงเล็บนี้ครับเราก็จะเหลือแปดคูณสองก็จะได้สิบหกส่วนด้วยหนึ่งคูณห้าก็จะได้ห้าก็จะกลายเป็นเศษสิบหกส่วนห้า หารกับ เศษสิบแปดส่วนยี่สิบห้ายังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับเครื่องหมายเท่ากับวางให้ตรงกันคราวนี้ครับเราเหลือการลบกับการหารแล้วแปลว่าการลบการหารสองตัวนี้ครับไม่มีวงเล็บเราต้องทำการหารก่อนครับครูเก่งก็จะใส่วงเล็บให้ครับเพื่อจะได้เห็นชัดๆครับว่าต้องทำตัวนี้ครับ ต่อไปครับตรงนี้ตัวด้านหน้าครับวางเหมือนเดิมครับสี่สิบสี่ส่วนเก้าตรงนี้ครับเครื่องหมายลบอยู่เหมือนเดิมครับเพราะยังไม่ได้หาค่านะครับไปดูในวงเล็บครับ ในวงเล็บตรงนี้เป็นการหารการหารเศษส่วนครับมีขั้นตอนการหารอยู่นะครับ หนึ่งตัวด้านหน้าครับวางเหมือนเดิมเศษสิบหกส่วนห้า สองเปลี่ยนหารตรงนี้ครับเป็นคูณ สามครับเศษสิบแปดส่วนยี่สิบห้าให้กลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปด เราก็ใส่วงเล็บให้ครับ ต่อไปครับมาดูตรงนี้ครับจะเป็นการคูณแล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถทำการตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ ตรงนี้ตัดได้ก็คือห้ากับยี่สิบห้าครับใช้แม่ห้า ห้าคูณอะไรได้ห้า ห้าคูณกับหนึ่ง ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าคูณกับห้าต่อไปครับสิบหกกับสิบแปดตัดได้ครับตรงนี้ก็จะใช้แม่สองครับสอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปดตัดด้านบนเขียนด้านบนตัดด้านล่างเขียนด้านล่างนะครับ มีไหมครับที่ตัดได้ เมื่อไม่มีแล้วครับก็จะเหลือครับตัวบนก็จะเหลือแปดคูณกับห้าตัวด้านล่างก็จะเหลือหนึ่งคูณกับเก้า เท่ากับ สี่ สี่สิบสี่ส่วนเก้าเครื่องหมายลบดึงลงมาก่อนครับตัวนี้อยู่นอกวงเล็บไปดูในวงเล็บครับเมื่อกี้ก็จะได้ สี่ สี่สิบส่วนเก้าก็คือนำแปดไปคูณห้านะครับได้สี่สิบ หนึ่งคูณเก้าได้เก้า คราวนี้ครับมาสังเกตดูข้างล่างนี้ครับตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราก็เครื่องหมายเท่ากับครับให้เรานำตัวเศษครับมาลบกันโดยที่ตัวส่วนยังคงเขียนเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะได้สี่สิบสี่ลบสี่สิบส่วนเก้า มีค่าเท่ากับ เศษสี่ส่วนเก้าเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ข้อนี้เป็นเศษส่วนแท้นะครับไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองกันบ้างครับ สามเศษหนึ่งส่วนเก้าหารสี่บวกสามเศษสามส่วนห้าหารหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสามสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนวิธีทำก่อนครับ ให้เราเปลี่ยนจำนวนคละเหล่านี้นะครับให้อยู่ในรูปของเศษเกิน สามเศษหนึ่งส่วนเก้าครับเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก็จะได้ เศษยี่สิบแปดส่วนเก้าหารกับสี่เป็นจำนวนนับมีส่วนเป็นหนึ่งก็คือเศษสี่ส่วนหนึ่งบวกกับสามเศษสามส่วนห้าก็จะได้เศษสิบแปดส่วนห้า หารกับ หนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสามสิบห้าจะได้ เศษห้าสิบสี่ส่วนสามสิบห้าเท่ากับคราวนี้ครับมีเครื่องหมายหารบวกกับหารมีหารอยู่สองตัวเลยแปลว่าเราต้องทำตัวด้านหน้านะครับแล้วก็ทำตัวด้านหลัง สองตัวนี้นะครับทำก่อนเลยนะครับเครื่องหมายบวกนี้ทำทีหลัง แปลว่ามาดูตัวด้านหน้าครับเป็นการหารเศษส่วนก็คือตัวด้านหน้าวางเหมือนเดิมครับเศษยี่สิบแปดส่วนเก้า เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับวงเล็บแรกนี้นะครับจากเศษสี่ส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ใส่วงเล็บให้ครับของวงเล็บแรกครับเครื่องหมายบวกครับกั้นไว้ วงเล็บหลังครับ ตัวหน้าวางเหมือนเดิมครับเศษสิบแปดส่วนห้าเปลี่ยนหารเป็นคูณ ให้กลับเศษเป็นส่วนครับจากเศษห้าสิบสี่ส่วนสามสิบห้ากลายเป็นเศษสามสิบห้าส่วนห้าสิบสี่แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดปิดให้เรียบร้อยของตัวหลังครับ คราวนี้ครับมาดูของตัวหน้าครับเป็นการคูณเศษส่วนเราสามารถตัดกันได้ไหมครับ ตรงนี้ตัดได้ครับก็คือสี่กับยี่สิบแปด ครูเก่งใช้แม่สี่ครับสี่คูณอะไรได้สี่ สี่คูณกับหนึ่ง สี่คูณอะไรได้แปด สี่คูณกับเจ็ด มีไหมครับไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปครับมาดูตัวหลังครับ ตัดได้ไหมครับ ตรงนี้ตัดได้คือห้ากับสามสิบห้าครับจะใช้แม่ห้า ห้าคูณอะไรได้ห้า ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณอะไรได้สามสิบห้า ห้าคูณกับเจ็ด มีไหมครับที่ตัดได้ นี่ครับคือสิบแปดกับห้าสิบสี่ตรงนี้ครูเก่งใช้แม่สิบแปดเลยนะครับสิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สาม ห้าสิบสี่ สังเกตดูว่าด้านหลังครับมีไหมครับตัดได้หนึ่งกับหนึ่งมันต้องตัดนะครับตัดยังไงก็ได้เท่าเดิมไม่มีแล้วใช่ไหมครับเท่ากับเขียนให้ตรงกันครับไปดูวงเล็บแรกครับ วงเล็บแรกก็จะเหลือ เจ็ดคูณกับหนึ่งส่วนด้วยเก้าคูณกับหนึ่ง เราก็จะได้เศษเจ็ดส่วนเก้าบวกกับวงเล็บหลังครับก็จะเหลือหนึ่งคูณกับเจ็ดแล้วก็ตัวส่วนด้านล่างครับเหลือหนึ่งคูณกับสามเราก็จะได้ เศษเจ็ดส่วนสามคราวนี้ครับเรามาดูครับเศษเจ็ดส่วนเก้าบวกเศษเจ็ดส่วนสามบวกกันไม่ได้เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนครับถึงจะบวกกันได้ครับตรงนี้เราต้องไปหาคอรนอของเก้าและสามเขียนหารสั้นก่อนเลยครับคอรนอของเก้าและสามตรงนี้ครับมีจำนวนเฉพาะใดครับหารเก้าและสามลงตัวก็คือแม่สาม สาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สามมีไหมครับไม่มีแล้วขีดเส้นใต้ ดังนั้นครับคอรนอก็จะได้สามคูณสามคูณหนึ่งตัวด้านหน้านี้ครับกับตัวด้านล่างนี้นะครับเหมือนตัว L เอามาคูณกันก็จะได้เก้าหมายความว่าตัวส่วนข้อนี้ต้องทำเท่ากับเก้า เท่ากับครับเขียนตรงกันเศษเจ็ดส่วนเก้าดึงลงมาเลยครับไม่ต้องคูณอะไรครับเพราะตัวส่วนเป็นเก้าอยู่แล้วเครื่องหมายบวกไปทำตัวนี้ครับเศษเจ็ดส่วนสามครับก็คือเศษเจ็ดส่วนสาม สามคูณอะไรได้เก้าคูณสามทั้งเศษและส่วนแล้วก็ใส่วงเล็บให้ครับเครื่องหมายเท่ากับเศษเจ็ดส่วนเก้าดึงลงมาครับเครื่องหมายบวกดึงลงมาในวงเล็บเราก็จะได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า สังเกตว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วครับเท่ากับให้นำตัวเศษครับไปบวกกันโดยที่ตัวส่วนยังคงเขียนเหมือนเดิมเพียงตัวเดียวนะครับก็จะได้เจ็ดบวกกับยี่สิบเอ็ดทั้งหมดส่วนเก้าครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เศษยี่สิบแปดส่วนเก้า เศษยี่สิบแปดส่วนเก้าเป็นเศษเกินเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละมาดูกันครับการทำเศษเกินเป็นจำนวนคละก็คือใช้วิธีการหารยาวครับ ยี่สิบแปดเป็นตัวตั้งเก้าเป็นตัวหารเก้าคูณอะไรได้สองไม่มีนะครับมองเป็นเลขยี่สิบแปดใส่ศูนย์ข้างบนเก้าอะไรได้ยี่สิบแปด ไม่มีใกล้เคียงคือเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด แล้วก็นำมาลบกันครับแปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง สองลบสองเหลือศูนย์จบครับขีดเส้นใต้หนึ่ง สองขีดเส้นท้ายสุดขีดสองเส้นอ่านเหมือนงองูครับ สามเศษหนึ่งส่วนเก้าข้อนี้ครับจะมีค่าเท่ากับสามเศษหนึ่งส่วนเก้าเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่สามนะครับเศษสิบสามส่วนสิบห้าลบเศษสามส่วนสิบบวกเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าหารเศษยี่สิบสองส่วนสามสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำก่อนครับ ตรงนี้ครับเราไม่ต้องทำเป็นเศษเกินเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นจำนวนคละนะครับ เราก็สามารถเอามาเขียนได้เลยครับดึงจุดลงมาเขียนได้เลยครับตรงนี้ แต่สังเกตครับมีการลบการบวกการหารเราต้องทำการหารก่อนครับโดยการใส่วงเล็บให้ครับหมายความว่าตรงนี้ครับ เศษสิบสามส่วนสิบห้าครับแล้วก็เขียนเหมือนเดิมครับเครื่องหมายลบเศษสามส่วนสิบก็เอามาเขียนครับเครื่องหมายบวกไปดูในวงเล็บครับเป็นการหารตัวหน้าวางเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณเศษยี่สิบสองส่วนสามสิบห้าให้เรากลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบสองเราก็ใส่วงเล็บให้ครับของตัวหลังของตัวนี้ครับ คราวนี้ตรงนี้ครับจะเป็นการคูณแล้วเราก็สามารถทำการตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ครับตรงนี้ตัดได้ ก็คือสิบเอ็ดกับยี่สิบสองข้อนี้ใช้แม่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง มีไหมครับที่ตัดได้ มีครับห้ากับสามสิบห้าครับ ข้อนี้ใช้แม่ห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า มีไหมครับตรงการคูณครับที่ตัดกันได้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับเท่ากับครับเขียนให้ตรงกันคราวนี้ครับให้เราดึงจุดลงมาก่อนครับตรงนี้ครับเศษสิบสามส่วนสิบห้าลบเศษสามส่วนสิบบวกตรงนี้ดึงลงมาก่อนนะครับไปดูในวงเล็บครับในวงเล็บก็จะเหลือหนึ่งคูณกับเจ็ดส่วนด้วยห้าคูณกับสองตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบพอมาถึงขั้นตอนนี้ครับ เศษสิบสามส่วนสิบห้าลบเศษสามส่วนสิบบวกเศษเจ็ดส่วนสิบตรงนี้ครับเราทำการลบก่อนก็ได้ครับแล้วก็ไปบวกแต่ครูเก่งจะทำทีเดียวเลยครับต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันครับถึงจะบวกลบกันได้ ข้อนี้ครูเก่งต้องไปหาคอรนอครับของสิบห้าของสิบของสิบมีจำนวนเฉพาะใดครับที่หารสิบห้า สิบ สิบลงตัวก็แม่ห้าครับห้า สาม สิบห้า ห้า สอง สิบ ห้า สอง สิบ มีไหมครับที่เป็นจำนวนเฉพาะครับที่หารสาม สอง สองลงตัว อย่างน้อยสองตัวลงตัวครับมีครับก็คือแม่ส อง สองได้สามไม่มีดึงลงมาสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเห็นไหมครับหมดแล้วใช่ไหมครับขีดเส้นใต้สองเส้นดังนั้นครับคอรนอก็จะเท่ากับครับห้าคูณสองคูณสามคูณหนึ่งคูณหนึ่งเอาตัวที่เป็นตัวหารครับกับตัวผลลัพธ์ล่างสุดครับตรงนี้ครับเอามาคูณกันก็จะได้ สามสิบหมายความว่าข้อนี้ครับตัวส่วนเราต้องทำให้เท่ากับสามสิบเครื่องหมายเท่ากับครับมาดูตัวเลขก่อนครับเศษสิบสามส่วนสิบห้า สิบห้าคูณอะไรได้สามสิบ คูณกับสองคูณทั้งเศษและส่วน ลบครับ เศษสามส่วนสิบ สิบคูณอะไรได้สามสิบคูณกับสามทั้งเศษและส่วนเหมือนกันครับเครื่องหมายบวก เศษเจ็ดส่วนสิบ สิบคูณอะไรได้สามสิบครับก็คูณสามทั้งเศษและส่วนเราก็ใส่วงเล็บให้ครับแล้วเราไปหาค่าตรงในวงเล็บนี้ครับแต่ละส่วนนะครับเท่ากับ ตัวเลขครับ นำสิบสามไปคูณกับสองนะครับตัวส่วนสิบห้าคูณกับสองก็จะได้เศษยี่สิบหกส่วนสามสิบเครื่องหมายลบ ตัวที่สองครับตรงนี้ก็จะได้สามคูณสาม ส่วนด้วยสิบคูณสามก็จะได้เศษเก้าส่วนสามสิบ บวกกับตัวหลังสุดครับ นำเจ็ดไปคูณกับสามส่วนด้วยสิบคูณกับสามก็จะได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบ สังเกตดูว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับเครื่องหมายเท่ากับให้เรานำตัวเศษครับมาลบกันหรือบวกกันครับจากโจทย์ครับก็คือยี่สิบหกลบเก้าบวกยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยสามสิบเขียนเพียงตัวเดียวครับตรงนี้เมื่อลบกันแล้วครับแล้วก็บวกกันแล้วก็จะได้เท่ากับเศษสามสิบแปดส่วนสามสิบเศษสามสิบแปดส่วนสามสิบครับเป็นเศษเกินเราต้องทำเป็นจำนวนคละ สามสิบแปดตัวตั้งสามสิบเป็นตัวหารสามสิบคูณอะไรได้สามไม่มีใส่ศูนย์มองเป็นสามสิบแปด สามสิบคูณอะไรสามสิบแปด สามสิบคูณหนึ่งก็ได้สามสิบ แปดลบศูนย์ก็ได้แปด สามลบสามก็ได้ศูนย์ขีดเส้นให้เรียบร้อยครับท้ายสุดขีดสองเส้น อ่านเหมือนงองูครับอ่านว่าหนึ่งเศษแปดส่วนสามสิบเราก็นำมาเขียนครับก็จะได้หนึ่งเศษแปดส่วนสามสิบ แต่สังเกตครับเศษแปดส่วนสามสิบตรงนี้ครับยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับเราต้องตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตรงนี้ตัดได้ครับก็คือใช้แม่สอง สองคูณอะไรได้แปด สองคูณกับสี่ตัดด้านบนก็เขียนด้านบนนะครับสองคูณอะไรได้สามสิบ สองคูณกับสิบห้า ตัดด้านล่างก็เขียนด้านล่าง เท่ากับ คำตอบของข้อนี้ครับก็จะได้หนึ่งเศษสี่ส่วนสิบห้าเป็นคำตอบของ อี เอ็กซ์ สาม ข้อนี้ครับ เรามาสรุปบทเรียนกันครับการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับในกรณีที่ไม่มีวงเล็บ ให้เรานะครับใส่วงเล็บการคูณและหารก่อนเลยนะครับเพื่อให้ง่ายแก่การแสดงวิธีทำ เมื่อหาผลลัพธ์การคูณหรือหารเรียบร้อยแล้ว เราค่อยนำค่าที่ได้ครับไปหาผลลัพธ์กับการบวกหรือลบทีหลังนะครับโดยหาจากทางซ้ายไปทางขวาเหมือนตัวอย่างที่กล่าวมานะครับสำหรับวันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ